นี่จ้าเห็ด
ก็หาอะไรกัน
เห็นเห็ดด้วย มืดแล้วนะเนี่ย
แพรไหมทำอะไร แพรไหมทำอะไร
หาเห็ดจ้า
หาเห็ดจ่าเห็ดอะไร
เห็ดอะไร
โอ้ยเกาเกายุงกัด
เห็ดอะไรวะ
เห็ดเผาะ
เห็ดอะไรมา
เห็ดเพาะ
ไหนดูสิไหนผลงาน
นี่ไง
เดินมาสิ เดินมาจับถุงให้หน่อย ถุงยกถุงขึ้น นี่เหรอ ไหนไหนแม่ดู โอ้
หาช่วยป๊าป๊า
หาช่วยป๊าป๊า จะได้ต้มอยู่เด้นี่เนาะ โอ้ยลูกบางไงเลย
อยู่ก็บอก
เจงไฟกัน
ประมาณถ้วยหนึ่ง
พี่ภูมิค่ะ
พ่อเฒ่าอยากกินปน
มันอยู่
มันอยู่เลิกอยู่บ่เย็น
ผมเหรอ
ฮะ มันอยู่เลิกสมบ่ เอาแพรไหมทำไรบัดนี้
มันเป็นแกนก็อยู่
เงงไฟดูน้องไฟฟ้า
ใส่ไงบ่
ไหวไหม
โอ้แสดงว่าข่อยเคลียร์บ่ฮอด เนาะต้องเสียมหน่อยแหละแบบนี้เห็นดิ เสียมหน่อยผู้ใดเฮือเน็บอันนั้นนะ เน็บอันนั้นนะอ๋ออ๋อ ปลาก็หา เต้นได้ทุกที่ โอ้ย แพ้ไหม อ๋ออย่าแยงมา ฟ้าเป็นคนหา พี่ภูมิเต้นเชียร์พี่ภูมิพี่ภูมิเป็นคนปั่น
ทำไมไม่แยงไฟ แยงไฟหน่อยสิ
อืม
แยงไฟหน่อย
ไปไปพ่อไปเก็บงานมาเนี่ย
ไปพุ่มเก็บงานได้ละเลย
อืม พ่อไปเก็บงานนะเร็ว
หาเห็ดก่อน
หาเห็ดก่อน ตะกี้ก็บ่หา ก็ดีแล้วต้มให้ยาย กิโลละหกร้อยว่าซานก็แพงโพด
หกร้อย
ฮะ
เอาไว้หนึ่งหกร้อย
ไปหาที่ไหน นะคุณฮะ
นี่ไม่ได้แก่นะทุกคนไม่ได้แก่นะ แต่ว่ามันเป็นอันนี้เฉยๆโอ้แต่ว่าดอกง่ายกับยิกว่าอยากเข่าเด้
มันแตกเลยว่าซาน
ฮะ ไหนดูสิ
แตกเลยว่าซาน
มันแตกเลยว่าซานมันโดน โอ้ มันก็ไม่ได้แก่เลยนี่ เห็นไหม มันขาวจั๊วะเลย โอ้เพิ่นมันเพิ่นมันยังหาวอยู่โรดเดอร์โรดเดอร์
โอ้
โอ้ย อารมณ์ดี อ่านได้อีกแล้ว โอ้ยังไม่ ได้มาอีกแล้วเหรอคะ ไหนดูหน่อยมาโชว์หน่อย โอ้โห
เขียดมันเยอะเนาะ
ขนาดขนาดแม่ ขนาดแม่หาแล้วด้วยนั่น
เขียดเขียดมันเขียดเขียดมัน
<laughs> เยอะกว่า
เห็ดมันเยอะกว่า
เออ ขนาดแม่หาแล้วนะเนี่ย ไป
เขียด
เดี๋ยวมาอีกสิ
โอเคค่ะ
ชี้ค่ะ โอ้แมงใหม่
หนูว่าอยู่หนูว่านอนอยู่นี่นะวัง ว่าจะไม่นอนอยู่นี่นะ